บอกใบ้อนาคตโคตะโพสต์ถึงแฟนๆหลังแพ้แบบหมดสภาพในศึก RIZIN กลายเป็นที่จับตามองทันทีสำหรับอนาคตในวงการ เอ็ม เอ็ม เอ ของโคตะมิอุระนักสู้สุดหล่อชาวญี่ปุ่นต่อจากนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากไฟต์ล่าสุดขึ้นสู้ในศึก RIZIN Decade โดยนักสู้ดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีตกเป็นฝ่ายแพ้น็อกแบบหมดสภาพให้กับไดอิชิโทมิซาวะนักชกเพื่อนร่วมชาติเพียงแค่ยกแรกที่ไซตามะซูเปอร์อารีนาเมื่อวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาจากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ทำให้นักสู้ชาวญี่ปุ่นไม่ชนะใครเป็นไฟที่สามติดต่อกันแถมเป็นการแพ้น็อกทุกครั้งอีกด้วยทำให้หลายฝ่ายมองว่าเส้นทางนี้อาจไม่เหมาะกับเจ้าตัวล่าสุดโคตะมิอุระได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์สวัสดีปีใหม่ผมจะเปลี่ยนความคิดและก้าวต่อไปในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อค้นหาตัวเองให้เป็นคนใหม่ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของพวกคุณงานนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่าอาจเป็นการบอกใบ้ไกลๆว่าอาจหันหลังให้กับวงการ เอ็ม เอ็ม เอ หลังไม่ประสบความสำเร็จในสายนี้ด้วยผลงานแข่ง ห้า ไฟต์ชนะ สอง และแพ้ สาม ครั้งสำหรับคิงจูเนียร์โคตะมิอุระนักชกดาวรุ่งสุดหล่อชาวญี่ปุ่นเป็นลูกชายแท้ๆของคิงคาซู คาซูโยชิมิอุระตำนานกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นที่ยังคงค้าแข้งในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี